สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ <laughs> วันนี้เปลี่ยน สถานที่มานั่งคุยกันในครัวเนาะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ช่วงบ่ายๆเนาะ เดี๋ยวแป๊บ ช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์เนาะ อากาศก็จะอ้าวๆหน่อยเนาะวันนี้เนาะพี่นีก็อาบน้ำออกมาเนาะเดี๋ยวก็จะเตรียมรีดผ้า <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ซักผ้า คลิปนี้พี่นีก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วที่ว่าพี่นี จะหอบเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับผู้ชายอีกคนเนาะผู้ชายที่ว่าเขาสามารถที่ว่า ที่พี่นีคิดว่าเขาจะมาเอาดึงชีวิตพี่นีขึ้นเนาะเปลี่ยนชีวิตพี่นี พี่นีก็จะมาพูดถึงว่า การที่ว่าผู้ชายเขารักเรา รักในตัวเรา ทำไมพี่นีไม่ไปกับเขาเนาะ ถ้าเขารักเราเขาก็ต้องรักตัวเราเนาะ รักในความเป็นเรา แต่ถ้าเกิดว่าเอาเราไปชุบไปเลี้ยงดู ให้ชีวิตมันดีขึ้น มันก็น่าสนเนาะถึงจะเจ็บก็ไม่เป็นไร แต่เพียงว่าการที่ว่าพี่นีได้คิดว่า ทำไมเขาจะต้องให้เราเปลี่ยนหมดเลยใช่ไหมคะเปลี่ยนจากนีคนเก่าเนาะให้ ไปเรียนขับรถมันก็ดีเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเหตุผลของเขาดีนะเหตุผลดีมากก็ไปเรียนขับรถไป เรียนภาษาฝรั่งเศสจะได้เข้าในสังคมของพวกเขาได้ ตอนนี้พี่นีก็คิดว่า เรา ผ่านจุดนี้มาแล้วเราเคย มีปัญหาเรื่องสมองการฟันทรงจำตั้งแต่สมัยเด็ก เราเก่งทุกอย่างแต่ว่าเรื่องการสมองความทรงจำเกี่ยวกับภาษาเราเรียนไม่ได้สมองเราไม่เปิด แล้วอีกอย่างหนึ่งไปเรียนขับรถพี่นีก็เคยเรียนแล้วแต่พี่นีก็ไม่ผ่านแล้วครั้งนี้พี่นีจะผ่านได้ยังไง การที่ผู้ชายเขาจะเอาผู้หญิงไปชุบเลี้ยงให้มีหน้ามีตาให้อะไรดี แต่เพียงว่า จะให้เขาไปเปลี่ยนหมด คือว่าการที่ว่า เธอจะต้องอยู่ในสังคมของฉันได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำไม่ได้ เราก็ คือว่าคิดสูงใฝ่สูงเขาเรียกผู้หญิงใฝ่สูง <laughs> พี่นีก็เลยไม่ไปเนาะ แล้วก็ผสานกันกับป๋าเหล่เนาะพี่นีเรียกเขาป๋าเหล่เพราะว่าไม่อยากเรียกชื่อจริงเขาเนาะก็ขอโทษที ผสานป๋าเหล่ป๋าเหล่ก็กระโดดเข้ามาเนาะก็ ครั้งนี้กระโดดเข้ามาเต็มตัว คือว่าพี่นีเปิดทางให้เขา คิดถึงความดีของเขาคิดถึงที่การที่ว่าเขาช่วยเหลือเราเขาอะไรก็ โอเค ดีฝ่าไม่ก็เข้ามาในฐานะนี้ แล้วตอนนี้เรื่องมันไม่จบนะคะทุกคนเรื่องมันไม่จบที่พี่นีอยากจะพูดให้ฟังก็คือว่า พอเขาเดินเข้ามา เขาเข้าบ้านพี่นีได้แล้วตอนนี้นะเข้าบ้านพี่นีได้ แล้วตอนนี้ เดี๋ยวก่อนยัง <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ คือว่าเขายังเข้าบ้านพี่นีไม่ได้ มานอนมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ พี่นีก็ไปเที่ยวกับเขาก็ไปบ้านเขา ก็ไปบ้านเขาก็เห็นข้าวของของผู้หญิงเนาะ เต็มบ้านเลยมีเสื้อมีเสื้อผ้ามีอะไรนะเขาบอกว่าเขา เคยอยู่กับผู้หญิงมา6 เดือน เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่มีบ้านอยู่ แล้วเขาก็เลิกกันเขายังหาบ้านไม่ได้เขายัง ผู้หญิง ยังไม่ได้ขนของไปพี่นี่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะเป็นคนไม่คิดมากนะก็โอเค วันนี้ก็อันนั้นมันผ่านผู้หญิงเขาเลิกกันแล้วก็ไปแล้วอะไรเงี้ย พี่นีก็อยากตอบแทนบุญคุณเขาที่เขาดีกับพี่นีเนาะ พี่นีก็ เล่าคร่าวๆเนาะก็ ก่อนโควิดจะเข้าเนาะพี่นีก็ ขี่รถไฟไปเนาะ ไป ศุกร์กลางคืนวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็จะกลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเขาทำงาน ก็ วันเสาร์วันศุกร์ตอนเช้าไปทำงานบ้านให้เขา พี่นีก็ บ้านแกจะมีห้องน้ำสองห้อง ห้องผู้หญิงกับห้องส่วนตัวของแก แกก็บอกว่าห้องของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเขามาใช้หรอกเราทำความสะอาดก่อนได้ไหมเขาพูดเนาะ พี่นีก็ทำความสะอาด ห้องผู้หญิงก็สะอาดเนาะก็ทำห้องเขา มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าเราไป ทุกอาทิตย์เนาะเราเป็นคนทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้ง มันก็จะแปลกใจเนาะว่า ทุกอย่างนี่เสื้อผ้าของเราถ้าเราทิ้งเอาไว้เราลืมเอามาเนี่ย มันจะไม่เหลือ คือว่าเขาเก็บซุกเขาเก็บซุก แล้วห้องน้ำที่เขาบอกว่า ให้พี่นีใช้ห้องน้ำรวมกับเขาห้องน้ำผู้หญิง มันก็มีการลอยที่ว่าใช้เขาก็จะบอกลูกสาวเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูด ว่าลูกสาวเขามาใช้ห้องน้ำมาอะไรเงี้ย เขาจะเอ่ยแต่ว่าลูกสาวเขาแล้วก็ ของที่เขาใช้ผู้หญิงของผู้หญิงที่ว่าทิ้งไว้บ้านเขาก็ออกไปเนาะ มันก็เขาก็ขนออกไปหมดละ แต่มันจะผิดสังเกตอะไรหลายๆอย่างว่าเราเป็นคนทำความสะอาดที่นอน ห้องแก บางเพราะว่าพี่นีจะเช็ดทำความสะอาดอะไรมันจะดีใช่ไหมคะ ดีมากแต่เอ๊ะทำไมมันครั้งสุดท้ายที่เราทำความสะอาดมันไม่มีกิ๊บติดผม มันเหมือนกิ๊บติดผมวิกอะค่ะทุกคนกิ๊บเล็กๆอะ <laughs> ติดผม พี่นีก็ถามว่ากิ๊บของใครก็บอกใช่ลูกสาวฉันเขามาค้างคืนเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเขายัง พี่นีก็ไม่คิดอะไรนะ พอเสร็จเขาบอกพี่นีตอนนั้นพี่นีก็พิการยัง สามารถทำงานได้ก็ยังคิดว่าจะเปิดร้านนวด แต่ตอนนี้พี่นีมีหนี้สินก็จะเปิดร้านนวดไม่ได้นะทุกคน มันก็จะปวดเปิดร้านนวดไม่ได้ ก็ชื่อเสียงคือว่าคนมีหนี้มีสินล้มละลายมันจะไม่สามารถจะไปเช่าร้านได้เขา ก็บอกโอเค เขาจะใช้ชื่อเขาเปิดร้านให้เธอหาร้าน ทีนี้พี่นีก็ไปได้ร้านเนาะ ไปได้ร้านไม่แพงนะร้านถูกๆนะ พี่ก็ โทรไปบอกเขาบอกว่าฉันได้ร้านแล้วนะ เขาก็บอกฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอป๋าเหล่เขาพูดเนาะ มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอ พี่นีก็ถามว่า เรื่องร้านเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันทานอาหารแล้วก็คุยกันเขาก็อื้ออกัน พอเจอหน้ากันเนาะเขาก็เหมือนมีความคิดนะเขาคิดอะไรของเขาก็เหมือนคนใจลอยเนาะ เขาก็บอกว่าเรื่องร้านน่ะเธอลืมไว้ก่อนได้ไหม เพราะว่า ผู้หญิงที่เขาเคยอยู่กับแกเขาไม่สามารถที่จะเอาบ้านได้เหมือนกัน แกต้องไปเซ็น รับรองบ้านให้ผู้หญิงคนนี้แกไม่สามารถที่ว่า จะเช่าบ้านได้เช่าได้สองที่ในเงินเดือน ในอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยแกก็ว่านะ พี่นีก็เริ่ม แปลกๆเนาะก็ ไม่เป็นไรอ่ะก็แปลกๆแต่ไม่คิดอะไรมากก็แปลกกับพี่นีก็นั่งคิดน่ะ มันก็สมควรที่ว่าเราไม่ไว้ใจเขาตั้งแต่ตอนแรกที่ว่าเขาเป็นคนแปลกๆคือว่าลางสังหรณ์ของพี่นีมีนะทำไมไม่ให้ผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิต มันก็เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าทำไมแกได้อยู่กับชีวิตของพี่นีในวันนี้เนาะ พี่นีก็ ไปเที่ยวไปอะไรเนาะก็ไปอิตาลีกับแก แกก็เหมือนว่าแกวิ่งรับโทรศัพท์ตลอดเนาะพี่นีก็เลย ก็ไปจน เดือน Oktober เนาะอิตาลีก็ยังร้อนอยู่เนาะแต่ที่นี่ใบไม้เหลืองละ พี่นีก็มานั่ง ก็ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้พี่นีก็เพื่อนของพี่นีที่เขามีสวน อันนี้ปี 2019 ปลายปีเนาะ ปลายปี ค่ะเดือน Oktober เนาะจะเข้าอะไรเงี้ย นะเบิ้ม พี่นีก็เพื่อนของพี่นีที่เขาทำสวนเขาบอกเออนีถ้าเธอ อยากได้ร้าน บ้านเพื่อนฉันน่ะเขามีห้องว่างๆเนาะไม่มีคนอยู่ลองไปคุยกับเขาดู ก็พี่นีก็ลองไปคุยกับเขาดูเขาก็โอเคโอเคให้พี่นีทดลองเปิดร้านนวดเนาะ ก็ยังไม่ได้ลงมืออะไรเต็มที่เนาะก็ ตกแต่งอะไรแล้วเนาะ ตอนนี้พี่นีก็มานั่งคิดว่าผู้ชาย บาเลนี่ ไม่ชัวร์กับพี่นีพี่นีก็ห่าง เริ่มห่างกับแกเนาะ แล้วก็ไปเที่ยวกัน สงสัยโควิดจะเข้าเดือนธันวาหรืออะไรนะปีพ.ศ. 20นะคะ เดี๋ยวก่อนนะจะสับสนเมื่อกี้พี่นีเอ่ยถึงพ.ศ. 19ไม่ใช่นะปีพ.ศ. 20เดือน September October เนาะพ.ศ. 20ที่ว่าพี่นีให้ป๋าเลเข้ามาในชีวิตเต็มที่เนาะ ก็วนกันอยู่อย่างนี้นะ ก็วนไปแต่พี่นีก็ เป็นคนไม่หาปัญหาไม่ติดตามคือว่าแต่คิดดู หาเหตุผลเนาะก็คือว่า เขาก็คงมีเหตุผลเขาก็เป็นสิทธิ์ที่ว่า เขาก็มีน้ำใจช่วยเหลือเราช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นในการที่ว่าที่อยู่อะไรเงี้ย ในความรู้สึกของพี่นีคิดว่าผู้ชายคนนี้ยังลืมผู้หญิงของเขาไม่ได้เขายังต้องช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ มันเยอะ คือว่าเขาเยอะพี่นีก็ห่างห่างกับเขาแล้วก็ไป ทดลองเปิดร้าน ก็มีลูกค้าเนาะกับพี่นีก็ ตอนนั้นก็พิการแต่ว่าเราสามารถจะทำงานได้ 40% เราทดลองก่อนใช่ไหมว่า เราทำงานได้เท่าไหร่ เราดูพลังกำลังของเราว่าเราสามารถจะทำงานได้เท่าไหร่ แล้วเราแจ้งเขาแล้ว แจ้งทางกรมพิการแล้วเขาบอกว่าให้เราลองสุขภาพเราก่อน ถ้าสามารถทำได้ ก็ สลิปรายเดือนส่งไปว่าเราจะทำยังไงได้เผอิญโควิดก็เข้า โควิดก็เข้ามากระทันหันเนาะ พี่นีก็ไม่ได้ติดต่อกับป๋าเหล่พี่นีก็ออกจาก ร้านที่พี่นีเช่าก็มานั่ง มา ก็อยู่บ้านเนาะก็ไม่ได้ไปไหน ก็ปิดกั้นชีวิตนะพี่นีกับป๋าเหล่ก็ เขาก็จะเขียน message มาหาเราอะไรเงี้ยพี่นีก็คิดว่าเออมันคงจบกันไปแล้ว คือว่าเขาก็ไปตามทางของเขาเขาก็ไป take care ผู้หญิงเก่าของเขาเราก็อยู่ของเราไป พี่นีก็มีอาการเริ่มมีอาการซึมเศร้าเนาะอาการท้องบวมแล้วก็อ้วนนะอ้วนโดยไม่มีเหตุผลนะน้ำหนักมันก็จะขึ้นถึงเกือบ80 กิโลเนาะ พี่นีก็ดื่ม เริ่มดื่มจัดนะมันก็ยังไม่ อะไรเงี้ย แล้วพอเสร็จ1 ปีโควิดเนาะหายก็เริ่มเปิดให้คนได้เจอกัน แต่ว่า กำหนดกี่คนกี่คนอย่างเงี้ย พระเลเขาก็บอกว่าเออ ฉันคิดถึงเธอ ฉันก็เดินเข้ามาก็คุยกันน่ะ ก็เออก็คุยกันไป เขาจะเป็นไงก็ช่างเขากับชีวิตเขายังไงเขาก็เคยมีบุญคุณกับเราถึงแม้ว่า เราขัดสนอะไรเขาก็ยังส่งเงินเข้ามาช่วยเราอะไรเงี้ยคือว่า เขาจะโทรเข้ามาเธอเดือดร้อนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาได้เงินเกษียณมาก้อนหนึ่งเขาอยากจะ ให้พี่นี ไป ทำบ้านที่เมืองไทยให้เสร็จเนาะเขาก็พูดเนาะ ก็เออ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 ไปกับแกเนาะ <laughs> เออไป มันก็ไม่ได้นั่นอะไรนะมันก็ นี่แหละผู้ชายเวลาเขาเดินเข้ามาในชีวิตของเราเต็มที่ ทีนี้มันพี่ณีก็ไม่รู้จะเล่ายังไงนะในเวลาพอ โควิดเปิดเขาก็ชวนไปเที่ยว หน้าหนาวด้วยกันอีกปีหนึ่งเนาะมาเจอกันอีกทีอะไรเงี้ยแบบ มันก็ผูกพันอ่ะบางทีก็ห่างกันไป4 เดือน3 เดือน2 เดือน ก็ไม่ได้เจอกันนะเขียนไม่ศาสตร์อยู่ๆแกก็อยากเจอ ก็เจอไปจนถึงวันเนี้ยก็อยู่ไปพี่นีก็ไม่ได้คบผู้ชายคนไหนนะก็ไม่ พี่นีไม่มีสิทธิ์เลือกผู้ชายเลยนะเดินเข้ามาแม้ทั้งผัวคนแรกคนที่สองผู้ชายคนที่สามปาเหล คนที่สี่ ไม่มีสิทธิ์ได้เลือกนะคะทุกคน ก็ เนี่ย เนาะก็คุยให้ฟังว่าการที่เราไม่มีโอกาสได้เลือกก็ทุกวันนี้ก็อยู่ไป ถ้าจะคิดว่าเจ็บ ก็เจ็บ ถ้าจะคิดไม่เจ็บก็ไม่เจ็บเราพยายามคิดไม่เจ็บ พยายามคิดว่าเขาเป็นเพื่อนก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันได้อะไรเขาเพราะเขาไม่ได้มาอยู่ในบ้านเดียวกันบางครั้งก็น้อยใจตัวเองนะว่า เอ๊ะทำไมชีวิตของเรามันเป็นอย่างนี้เนาะ มีผัวคนแรกคนที่สองที่สามที่สี่ มันก็ทำไมมันก็เป็นอย่างนี้เนาะชีวิต เราก็ต้องยอมจำนน ต่อมันเพราะว่าเราก็อายุป่านนี้แล้วจะให้เราไปเปิดใจ รับผู้ชายคนอื่นที่มาจีบพยายามที่จะเข้าถึงเราเราไม่ปล่อยโอกาส เพราะว่าปล่อยไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ก็คือว่า ไปอยู่ ก็คิดจะเลิกกับแกหลายครั้งแล้วนะก็ ครั้งสุดท้ายนี่ก็เลิกกันไป 3-4 เดือน พอแกเขียนมาบอกว่า มันขาดอะไรเนาะฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันคิดถึงรอยยิ้มคิดถึงความสนุกสนานความตลกของเธอ ถ้าเรา ไม่ไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรก็ไปกินข้าวด้วยกันก็ได้เนาะ ดีกว่าไม่มีใครเนาะ ก็ไปกินข้าวกับแกก็อย่างเงี้ย แกก็ ทั้งๆที่รู้ว่าแกก็มีผู้หญิงอีกหลายคน แต่ แกเป็นคนชอบเที่ยวชอบออกชอบก็เหมือนสายเปย์เนาะก็ไม่รู้ว่าแกเป็นอะไร แกอยู่กับเราแกก็ take care ดีแต่บางครั้ง การที่เราจะไปจูบไปหอมจะไปเอาใจเรารู้ว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวมันก็ไม่สนิทใจแต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร แต่บางครั้งคิดมันก็เป็น แต่เราพยายามไม่คิดนี่แหละเหตุผลของพี่ณีในวันนี้ที่ว่า เขาดีไหมดี เขาดีหมดไหมไม่หมด มันก็หวานอมขมกลืนเนาะก็เป็นชีวิตของพี่ณีก็ เราก็มีทำ YouTube ไปแล้วก็ วันไหนเราไม่ว่างไปกับเขาก็ไม่ต้องไป อันนี้ที่ไปเพราะอะไรก็เพราะว่ามันช่วงหน้าร้อนเนาะคือ ก็ไป พาไปเขาจ่ายให้อะไรเงี้ยก็ไป มันก็ไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะ อยู่ ได้นานอีกสักเท่าไหร่เนาะเราก็อย่าเจ็บมัน แต่บางครั้งคนเราถ้ามันไม่มีใจให้กันมันไม่รักมันจะอยู่กันไม่ได้ มันจะไม่ ไปนอนกับเขาไม่ได้ไปอะไร พี่นีก็ต้องดึงใจตลอด ดึงใจเวลาจากกัน ใช้ในช่วงที่ว่าอยู่กับเขาสนุกสนานมีความสุขขบขัน อารมณ์ดีไป พอจากกันเราก็จะต้องทำใจว่าอย่าคิดถึงอย่าเจ็บ เก็บช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันไป นี่แหละค่ะทุกคนพี่ว่า มันไม่ได้ครบ <laughs> มันไม่ได้ดี ไม่ใช่ว่าทำไมเราจะต้องฝืนอยู่กับเขานั่นให้โอกาสเขาทำไมก็คือเราไม่ให้โอกาสเขาเราก็ไม่มีใครเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็นั่งเราอยู่เงี้ยเพราะการออกเที่ยวมันต้องใช้เงิน มันก็ต้องใช้ชีวิตเราทำงานอย่างอื่นเราไม่มีรายได้จากทางอื่นเพราะว่าช่วงนี้เรา พิการเต็มร้อยเพราะว่า หมอบอกแล้วว่าพี่ไม่สามารถทำงานได้ ก็ จากสก่อนนี้ 50-60% ก็เติมให้เต็มร้อยเพราะว่า มันไม่สามารถ พี่นี้ไม่สามารถทำงานได้เพราะว่ามันชาอาการของพี่นี้ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน จะรักษาได้ที่พี่นีทำกับข้าวทำปอเปี๊ยะทำอะไรเนี่ยเขาไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็น งานที่ว่า ในส่วนที่ว่าพี่นีเหงา ทำอะไรได้โดยที่ว่าไม่ต้องอยู่เฉยๆนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดวันไหนพี่นี ลุกขึ้นมาทำได้มีแรงรักษาตัวพี่นีก็ ขอ ยื่นคำขอว่าเราทำงานได้ ก็ มันชีวิตที่แบบว่ามัน ไม่มีสิทธิ์เลือกนะ ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะเจ็บ ไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งคิดถึงใครสักคนนอกจากลูก ตอนนี้ก็คิดถึงตัวเองนะคะพี่นีก็เลยมานั่งคิดถึงตัวเองว่า อย่าเจ็บเจ็บมาเยอะแล้ว อย่าร้องไห้ถ้าร้องไห้ก็คือว่า ร้องไห้ เพราะความสุข เพราะน้ำตาเราออกแล้วเราสบายใจ ก็นี่แหละ ที่บอกว่าเขาดีหรือไม่ดี เขาก็เป็นคนชอบเที่ยว ป๋าเหล่เนี่ยเขาไปตลอดเขาไม่เคยอยู่ เงินเกษียณเขาก็ได้เงิน เงินของเขาก็คงมีของเขานั่นแหละ ไม่งั้นเขาจะเที่ยวแบบนี้เหรอ อาทิตย์นู้นเขาไปตรงนี้อาทิตย์นั้นเขาไม่เคยอยู่บ้าน เขาไม่เคยอยู่สุขเขากินร้านอาหารตลอดเขาอยู่ในสังคมกับเพื่อนฝูงแล้ว ผู้หญิงเขากี่คนเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าทุกวันนี้พี่นีไม่ได้ไปบ้านเขาแล้ว ถ้าไปมันก็จะทำให้พี่นีจับอะไรได้เยอะแล้วมันจะไม่อยากมองหน้า มันจะแขยงนะมันก็จะเกลียดนะ มันก็เลยกลายว่าเออเราไปเจอกันที่โรงแรมดีกว่า ไปเที่ยวกัน ไปทานอาหารแล้วก็ต่างคนต่างไปเนาะนี่แหละ ที่พี่นีพูดว่า มันเลือกไม่ได้ เพราะว่าผู้หญิงนะการที่เราจะไปเลือกคบผู้ชายคนใหม่ เราก็จะต้องพยายามเปิดใจทำใจทำเวลา แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็ไม่จบไม่สิ้นเนาะการที่เราบอกว่าเราอยู่คนเดียวได้ไหมอยู่ได้ อยู่ได้ ก็เราถึงได้คิดว่า เออ วันนี้เราอยู่คนเดียว ถ้าป๋าเหล่เขาชวนไปเที่ยวก็ไป ชวนไปกินข้าวก็ไป <laughs> เดือดร้อนอะไรก็บอกให้แกช่วย มันก็เลยกลายบอกว่า บางครั้ง จิตมันก็จะเริ่มมาเหงา จะมาเศร้า พี่นีก็เปิดเพลงคาราโอเกะร้องของพี่นีไป หาอะไรทำไป ก็เนี่ยการที่ว่าพี่นีทำ YouTube มันช่วยพี่นีด้วยในการที่ว่าได้ออกมาพร่ำ <laughs> ออกมามี FC คอมเมนต์ออกมาคุยนะ ออกมาพูดนะ ที่มันก็เลยช่วยอาการซึมเศร้าของพี่นีก็หาย ตอนนี้พี่นีก็หยุดดื่มเหล้านะมานานแล้วเนาะ นานมากแล้วเนาะก็ดีขึ้นเนาะก็มีความคิดมีอะไรที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่า มันหนักแน่นขึ้นมันหนักแน่นขึ้นโดยที่ว่าเราไม่พึ่งแอลกอฮอล์ส่วนป้าเหล่ก็ เอ้ยอีนี่เอ้ยอีนี่คนเก่ามันไปไหนวะกูคิดถึงมันเหลือเกินคิดถึงอีนี่คนเก่า มันตลกดีมันทำกูขำตลอด ไปตรงไหนเงี้ยพอไอ้นี่คนใหม่มันก็ดี มันไม่ดื่ม มันก็ดีไปอีกอย่าง แต่บางครั้งมันไม่เหมือนกัน นี่คนเก่ามันเฮฮาดีอะไร พวกมึงอย่าให้นีคนเก่ามันกลับมาเลย <laughs> กลับมาแล้วอยู่ยากให้อีนีคนใหม่มันอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านทุกๆคนเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆชาวทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปพี่นีด้วยนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นีด้วยนะคะให้กำลังใจเนาะ <laughs> พี่นีนะคะ ขอบคุณขอกำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ